ต้นกรอบเลยนะครับ เขย่ายังไงก็ไม่มีฝักร่วงหล่นนะครับ เหนียว ก็ยังรออยู่ได้ครับรอได้ไม่เป็นไรสำหรับ ถั่วแขก ว่า เขาฝักจะหลุดจากต้นไม่มีปัญหาเลยนะครับสำหรับถั่วแขก ชัยนาท 4นะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ลุงหนุ่ยพาเราทุกคนมาดูถั่วแขกพันธุ์ชัยนาท 4ที่มีอายุพร้อมจะเก็บเกี่ยวนะครับ ถ้าชมคลิปนี้แล้วลุงหนุ่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ยด้วยนะครับ แปลงนี้เป็นพันธุ์ชัยนาท 4นะครับ อายุก็ประมาณ80กว่าวันแล้วนะครับโดยปกติแล้วเราทำถั่วแขกก็จะเก็บเกี่ยวกันอยู่ที่อายุประมาณ80วัน อันนี้80กว่าเยอะแล้วนะครับ ก็เนื่องจากนู่นเลยครับ ฝนตกตลอดนะครับเกี่ยวกันไม่ได้เลยนะครับ อายุการเก็บเกี่ยวก็เลยต้องยืดไป แล้วเราสังเกตดูนะครับว่าใบเขายังเขียวอยู่เพราะว่าฝนตกใส่ ใบก็ยังเขียวอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ฝักกันดีกว่าว่า ถ้าโดนฝนไปแล้วเนี่ยฝักเขาจะแห้งร่วงหรือเปล่านะครับ เป็นพันธุ์ชัยนาท 4นะครับ ปีนี้ ช่วงเล็กๆก็โดนฝนกระแทกกันเลยนะครับ ทำให้การติดฝักเนี่ยอาจจะไม่ดีเท่าที่ควร แต่ก็ถือว่าพอใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็จะมีทั้งใบเขียว แล้วก็ แห้งกรอบแบบนี้นะครับ เราสังเกตดูนะครับว่าขนาดต้นแห้งกรอบแบบนี้แล้วฝักก็ยังไม่ร่วงจากต้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะอยู่ได้นะครับ ไม่ต้อง พะวงไม่ต้องกังวลเท่าไหร่นะครับว่าฝักจะหลุดร่วงเหมือนถั่วมัน ยังเหนียวอยู่เลยนะครับยังเหนียวอยู่เลย ขั้วค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับเหนียว เป็นพันธุ์ชัยนาท 4นะครับลักษณะเป็นต้นตั้งประมาณนี้ ต้นตั้งเลยนะครับ พอใบแห้งแล้วเราก็จะเห็นฝักเยอะๆประมาณนี้เลยนะครับ แต่ปีนี้อย่างที่ลุงบอกไปนะครับช่วงเล็กๆโดนฝนค่อนข้างจะเยอะ ก็เลยมีปัญหากับจำนวนฝักที่ติดในหนึ่งก้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเมล็ดเขาจะดำหรือเปล่าสำหรับชัยนาท 4นะครับ สำหรับพันธุ์ชัยนาท 4นะครับที่ลุงหนุ่ยสังเกตดูนะครับเมล็ดเขาจะ ค่อนข้างจะดำ นี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝักปลายปลายยอด ก็เมล็ดดำนะครับ เมล็ดดำ ประมาณนี้นะครับ ต้นกรอบเลยนะครับ เขย่ายังไงก็ไม่มีฝักร่วงหล่นนะครับ เหนียว ก็ยังรออยู่ได้ครับรอได้ไม่เป็นไรสำหรับ ถั่วแขก ว่า เขาฝักจะหลุดจากต้นไม่มีปัญหาเลยนะครับสำหรับถั่วแขก ชัยนาท 4นะครับ ของแท้นะครับเมล็ดดำ ลักษณะใบของชัยนาท 4นะครับก็จะประมาณนี้ เรียวยาวนะครับ มีฝักแน่นอนสำหรับชัยนาท 4ที่ ลักษณะใบเป็นเรียวยาวแบบนี้ แปลงนี้นะครับลุงหนุ่ยหว่านพร้อมกันนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นที่โคก ฝักดำนะครับใบเหลือง ใบร่วงก็มี แต่ถ้ามองไปตรงนู้นนะครับก็หว่านวันเดียวกัน อันนั้นน้ำขังนะครับน้ำแฉะ อยู่ได้ทนได้แต่ใบเขียว มีฝักเหมือนกันนะครับ เก็บเกี่ยวได้เลยนะครับสภาพอย่างนี้ สำหรับคนที่ทำถั่วแขก หรือ ถ้า คิวไม่ว่างจังหวะไม่ว่างเราก็สามารถที่จะปล่อยไว้ได้เลยนะครับไม่ต้องไปกังวลเลยนะครับว่า ฝักจะหลุดจะร่วงนะครับสำหรับถั่วแขก นี่ให้ดูตรงนี้ดีกว่าตรงนี้นะครับต้นนี้แห้ง รากหลุดเลยนะครับ ฝักไม่ร่วงนะครับให้ถลัดยังไงก็ไม่มีการร่วงนะครับ เราก็ รอได้ นะครับสำหรับการปลูกถั่วแขกไม่ต้องกลัวหลุดร่วง แล้วทนน้ำดีแล้วก็ปลูกได้กับเกือบทุกสภาพดินนะครับ ก็เป็นข้อดีของถั่วแขกนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาตามกันอีกทีหนึ่งว่าแปลงนี้เราจะได้ผลผลิตเท่าไหร่นะครับไร่ละเท่าไหร่ สำหรับคลิปนี้นะครับลุงหนุ่ยก็ขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ย สวัสดีครับ